วันนี้มาพบกับเมนูผักกูดยักษ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้หญิงได้เห็นผักกูดยักษ์และได้ลองทำกับข้าวครั้งแรก เป็นผักกูดที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่หญิงเคยได้เห็นมาเลยค่ะยอดของเขาก็จะใหญ่ๆอวบๆอ่อนๆแบบนี้เลยนะคะหญิงนำผักกูดยักษ์ล้างทำความสะอาดก่อนเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ คะ
และหญิงก็คิดค่ะว่าจะหั่นแบบไหนดี สรุปคือหญิงก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ หญิงก็ไม่รู้ว่าเขาต้องหั่นกันแบบไหนนะคะหอมใหญ่หอมแขกมะเขือเทศหั่นเตรียมรอไว้เลยนะคะ
หอม
วันนี้หญิงจะทำหมูสับเองค่ะ ก็หั่นหมูเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ แล้วก็นำไปเข้าเครื่องปั่นค่ะ พอจะมองออกกันแล้วใช่ไหมคะว่าหญิงจะทำเมนูอะไร หญิงจะทำเมนูยำผักกูดยักษ์ใส่ไวๆค่ะหญิงนำผักกูดยักษ์ลงลวกค่ะ
ค่ะ
ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ ลวกแค่แป๊บเดียวพอค่ะลวกเสร็จแล้วหญิงนำแช่น้ำเย็นไว้นะคะ
ค่ะ
ผักกูดจะได้กรอบๆค่ะ ลวกหมูสับต่อเลยนะคะ หญิงมีไส้กรอกอยู่นิดหน่อยนะคะ หญิงก็เอาลวกด้วยค่ะ ตามด้วยไวๆนะคะ หญิงใช้ 3 ห่อค่ะมาเริ่มยำกันเลยนะคะ
ค่ะ
หญิงก็ใส่พริกที่หญิงปั่นไว้แล้วลงไปค่ะ ตามด้วยมะนาวนะคะ หญิงให้ดูค่ะว่าหญิงใส่มะนาวเยอะเหมือนกันนะคะ หญิงเป็นคนที่ทำอาหารรสจัดค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ผงชูรสค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ หญิงใส่ประมาณ 2 ทัพพีนะคะ ชิมรสดูอร่อยแล้วหญิงใส่หมูสับลงไปค่ะ ตามด้วยผักกูดยักษ์ที่เราลวกไว้นะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีนะคะ ตามด้วยเส้นไวๆของเราลงไปค่ะ และหญิงก็ใส่ไส้กรอกและผักที่เหลือนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีอีกหนึ่งรอบนะคะ หญิงลืมใส่ผงไวๆค่ะ หญิงก็ใส่ตามลงไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าเขาให้เข้ากันดีอีกหนึ่งรอบค่ะ ชิมรสดูนะคะ ถ้าอร่อยแล้วก็โอเคแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตักเสิร์ฟใส่จานกันได้เลยค่ะ ยำของเราสีสันหน้าตาน่ากินมากๆเลยค่ะ เคล็ดลับการทำยำให้อร่อยของหญิงนะคะ หญิงจะชอบเส้นที่ไม่เละจนเกินไปค่ะ หญิงจะชอบเส้นที่สุกกำลังพอดีนะคะ หญิงไม่ชอบเส้นที่เปื่อยๆค่ะ หน้าตาก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมเมนูนี้ของเรากันเลยนะคะ ตักให้แฟนก่อนเลยค่ะ จานแรก แล้วก็ถึงเวลาชิมของหญิงแล้วค่ะ หญิงได้ชิมไปแล้วนะคะ ก็อร่อยเหมือนเดิมค่ะ ยำเองนะคะ อร่อยเองค่ะ ส่วนผักกูดยักษ์นะคะ หญิงจะบอกว่าอร่อยมากเลยค่ะ ทีแรกนะคะ ตอนที่หญิงทำค่ะ หญิงกังวลว่าเขาจะมีเมือกค่ะ และเขาก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวหญิงกังวลแบบนั้นนะคะ แต่พอหญิงเอาไปลวกแล้วนะคะ ก็ไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่มีเมือกเลยค่ะ กินง่ายเลยค่ะ เป็นผักกรอบๆชนิดนึงเหมือนผักกูดปกติเลยค่ะ กรอบๆกินอร่อยเลยค่ะ ไส้กรอกที่หญิงกำลังกินอยู่เป็นไส้กรอกชีสนะคะ เข้ากับยำไวๆสุดๆเลยค่ะ ผักกูดยักษ์ก็อ่อนกรอบและอร่อยไม่มีความเหนียวเลยนะคะ เข้ากับเมนูยำได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกของหญิงเลยนะคะ ที่ได้ลองกินเมนูผักกูดยักษ์สำหรับยำของหญิงวันนี้นะคะ หญิงก็ยำออกมาได้รสชาติเข้มข้น กลมกล่อมสุดๆเลยค่ะ หอมปลาร้านะคะ หอมเครื่องยำ แล้วก็หอมเครื่องของไวๆด้วยค่ะ หญิงชอบทำยำไวๆใส่น้ำปลาร้าค่ะ ใครยังไม่เคยลองทำกินลองทำกินดูนะคะ อร่อยดีค่ะ หน้าตาอาจจะดูธรรมดานะคะ แต่ของจริงหญิงบอกเลยค่ะสำหรับหญิงเผ็ดเลยนะคะ จานนี้ อิ่มอร่อยแซ่บมากค่ะสำหรับวันนี้หญิงขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ